วันนี้เรามีโอกาสมาถ่ายทำรายการสาระเลว Souped Up Special ที่อู่ไก่ชิมวาวนะครับ ได้เจอกับพี่นุสวนส้ม ซึ่งพี่นุเนี่ยก็ขับเวลไฟคันนี้เนี่ยขึ้นลงกรุงเทพเชียงใหม่อะไรกันเป็นว่าเล่น เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก HKS นะครับ คือ HKS DDR GT นะครับ พูดง่ายๆมันก็คือเป็น additive สำหรับล้างหัวฉีด ส่วนตัวผมใช้อยู่แล้วรู้สึกว่าพอเติมไปปุ๊บเนี่ยอัตราเร่งมันตอบสนองดีขึ้น มันไม่ได้เติมแล้วมันแรงนะครับอย่าเข้าใจผิด เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่นุกันดีกว่าว่าเขาจะกล้าลองเติมไหมพี่นุสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นุครับปกติแล้วเจ้าเวลไฟคันนี้พี่นุ วิ่งเยอะไหม
โอ้ก็เชียงใหม่กรุงเทพ คันนี้เลยครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวด้วยทุกของได้ด้วยอะไรด้วย
อืมก็แสดงว่าเดือนหนึ่งก็ใช้รถเยอะ
ครับ ใช่ใช่
คันนี้เป็นรถปีอะไรฮะ
ปีสองพันสิบหกครับ
แล้วตอนนี้ใช้มารู้สึกว่าสมรรถนะมันตกลงไหม
ก็นิดนึงครับว่าตามอายุเขาเนาะก็ธรรมดา
ครับผม ที่เรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็มีส่วนสำคัญบางทีปั๊มตามต่างจังหวัดอาจจะ
อ่า
มีสารปนเปื้อนเยอะนะครับไม่ได้บอกทุกปั๊มนะครับบางที่
บางที่
พี่นุเคยล้างหัวฉีดรู้นี่
อืมใช่ถ้าจะเป็นรถแข่งเนี่ยประจำครับ
ครับผม อ่า
<laughs>
คือต้องใช้อัลตราโซนิกล้างเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบเห็นๆเลยนะพี่นะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งรถใช้งานเนี่ยเราก็ต้องล้างเหมือนกัน
ครับ
นะครับผมอันนี้ผมก็เลยมอบนะครับผลิตภัณฑ์ HKS DDR GT ให้พี่นุได้ลองพี่นุกล้าลองไหมครับ
อ๋อกล้าเลยครับถ้าพี่พีการันตีเดี๋ยวผมจะ
เติมเลยครับเติมอ่าหวดเลยครับพี่
เติมเลยนะครับโอเค ครับเติมเลยครับโอเคครับ
เติมเลยหวดเลย
HKS DDR GT สารทำความสะอาดหัวฉีดและวาล์ว ไอ ดี เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ลดการปล่อยมลพิษ ป้องกันการสึกหรอ และยืดอายุเครื่องยนต์ มีสารเพิ่มการหล่อลื่น ลดแรงเสียดทาน ช่วยให้สตาร์ทติดง่าย เครื่องยนต์เดินเบาไม่กระตุก
แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมก็ยังมีผลิตภัณฑ์จาก HKS นะครับ DDR GT สำหรับดีเซล
ครับผม
อ่าให้ยุ้ยเติมครับเพราะยุ้ยขับรถดีเซล
ดีเซล ได้ครับ
ครับแล้วส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็น HKS DSR GT อันนี้ก็จะเป็นตัวเติมในน้ำมันเครื่อง
ครับผม
สำหรับ flushing นะครับอย่าเติมผิดนะฮะอันนี้เติมถังน้ำมันอันนี้เติมในน้ำมันเครื่องนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชสวนส้มมากนะครับเราก็ขออวยพรให้เดินทางปลอดภัยถึงเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพครับพี่
ถังน้ำมัน ครับ ได้ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอับคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคร บ ขอบคุณครับ
มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Fanpage HKS Thailand